แซ่บอีหลี ผู้ใดบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนโอ้ยหายไปโดนหายไปนานพี่น้องจ้าข้าเป็นตั้งแต่เป็นมนุษย์ป่าเฮียนก็บ่ได้เมียนหกอึ่งตึงอยู่ทั้งหลังพี่น้องเบิ่งเอายากคือตาเห็นนี่ล่ะ สาวไทยสิมาเฮ็ดอันนี้มาเฮ็ดอัน ไปเก็บเห็ดมาตั้งตั้งแต่มื้อพุธล่ะหัวแต่สิได้มีเวลาเฮ็ดเห็ดพี่น้อง เอาแช่ในตู้เย็นไว้ก็ได้เห็ดผึ้งหวานมาสองสองสามดอก แล้วก็เอาเห็ดอันนี้มาเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนี่จะเป็นเห็ดอันอันนี้ก็ล้างไว้แล้วเรียบร้อยจ้ะ นี่ ล้างแล้วเรียบร้อยนี่ก็คือเห็ดเห็ดมันปูเนาะจ้ะเนาะเห็ดเหลืองสวีเดนสาวไทยล้างไว้แล้ว แต่ว่า อันเนี้ย นี่คือเห็ดอัน เห็ดผึ้งหวานพี่น้องสาวไทยก็สิปอกก่อน ปอกเอาอัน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 นี้แม่เขาเอิ้นหมวกมึนๆมันออกพี่น้องจ้ามันยังค่อยเป็นตะกิน เนาะ สาวไทยปอกจะเข้ากันว่าสินั่งปอกอยู่นี่ล่ะ บ่แม่นนั่งปอกยืนปอกพี่น้องพอดีเบิ่งข่าวเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เบิ่งไปเบิ่งมา โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันยากหลายยังว่ายากหลายละเบิ่งมันเป็นจั่งใดแล้วบุนี่ ขาหอกขาเห็ด นี่สาวไทยก็สิเอามาปอกจั่งซี้เนาะ นี่ที่ว่าอัน ได้มามื้อนั้นล่ะ จะว่าเพิ่นอันนี้เบิดเพิ่นอยู่ในตู้เย็นนิ่มเบิดแหม มึง เอามาเฮ็ดให้พี่สาวกินพี่สาวเพิ่นอยากลองเนาะพี่น้องจ้า นี่ ปอกอันมึนๆมันออกมันบ่เป็นตาแซ่บ นี่เฮาก็สิเอาอันนี้มา เฮ็ดเฮ็ดร่วมกันกับอันนี้เลยพี่น้องจ้า เฮ็ดร่วมกันกับเอ่อเขาเอิ้นหยังเอ่อ เห็ดเหลืองนี่ ขาเห็ดพี่น้องขาเห็ด มาปอกสาวไทยก็ปอกออกเลยพี่น้อง ปอกออกคือ นี่ เครื่อง เครื่องจังเลยเครื่องจังเลย เดี๋ยวยับไปอีกจักหน่อยชิบ นี่ นี่ เดี๋ยวมันก็หดพี่น้อง เดี๋ยวนางก็หดเดี๋ยวนางก็หด ปึ๊บ ขาแน่นๆขาแน่นๆสดๆเอาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องจ้า นี่ <laughs> เอาส่ำใดก็เอาเพราะว่าสาวไทยบ่แม่นเป็นคนมักกินเห็ดปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเฮ็ดให้พี่สาวเพิ่นลองพี่สาวเพิ่นอยากลองเพิ่นไปเก็บนำแบบพากัน ย่างบูป่าไปเก็บเห็ดมาอั่น มาเฮ็ดกินแลงว่าซั่นว่ามื้อนั้นเฮ็ดกินอันเมื่อยหลาย พากันย่างม่วนย่างเมื่อยหลายก็เลยบ่ได้เฮ็ดพี่น้องจ๋า ก็เลยกินแนวอื่นพอกินแนวอื่นแล้วสาวไทยก็เริ่มเฮ็ดงานเพิ่นก็เลยบ่ได้อั่น บ่ค่อยได้ไอ้อิหยังก็บ่ได้เฮ็ดกินเลยเพิ่นก็รอให้ให้สาวไทยเฮ็ดสู่เพิ่นกินเนาะ อู้ยพี่น้องเบิ่งดอกนี่ สดสดซิงซิงอยู่เลยพี่น้องจ๋าแล้วเบิ่งดูว่าเพิ่นเป็นจั่งใด สิตัดออกเลยค่ะ เพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นเป็นจั่งใด เบิ่ง เน่าพี่น้องจ๋า อุ้ยเน่ากินบ่ได้ สวยแต่รูปจูบไม่หอมตัวนี้ข้างในสดใสข้างในตะติ้งหนงตัวนี้พุ่นน่ะ เอาบ่ได้พี่น้องโอ้ยงามซื่อๆ นี่แหละเขาเอิ้นนั่น งามแต่รูปจูบบ่หอมเอามาเปิดน้ำล้างพี่น้องเพราะว่าเห็ดเหลืองเพิ่นล้างแล้วอันนี้เพิ่น มีขี้ดินได้ล้างที่หลังขี้ดินเพิ่นหลายเนาะจ้ะเนาะ อึ๊บ เดี๋ยวเอานี้ลงมาก่อน ล้างเห็ดเหลือง นี่เห็ดเหลืองล้างแล้ว นี่พี่น้องจ๋า เฮาก็เอามาล้างเพิ่นก็จะเป็นแบบมีน้ำจั่งซี้ล่ะก็บีบออกแล้ว เพิ่นจะมีน้ำหลายเห็ดอันนี้เพราะว่ามันเอาแช่ตู้เย็นไว้เนาะ เอามาเฮ็ดลาบคั่วใส่กันเลยพี่น้องจ๋า เอามาคั่วใส่กันเลย พี่น้องเอ้ยเตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็หอมหอมแดงต้นหอมอันนี้ผักชีเดี๋ยว อยู่ในช่องฟิตเดี๋ยวค่อยออกมาเนาะจ้ะเนาะบัดแล้วๆเนาะก็มีผงนัวข้าวคั่วน้ำปลาพริกป่นนะจ๊ะแล้วก็มะนาวอันนี้บัดที่นี่ก็จะมาถึงรายการ เอาเห็ด เห็ดนี่พี่น้องเอามาใส่กระทะเนาะจ้ะเนาะ นี่ เอาไม่ใส่กระทะเอาไว้อันเขาเอิ้นหยัง ไว้ลวนบ่ลวน คั่วไปจนมันน้ำแห้งเด้อพี่น้องจ๋า คั่วจนน้ำแห้งเลย ขอโทษขออภัยในความคั่วหกเด้อพี่น้อง หัวแต่อันออกจากป่า อ้าว แต่ทีนี้เราก็มาลอกขั่วให้น้ำมันแห้งเนาะพี่น้องจ๋า ไปเลย คั่วไปจนน้ำแห้งน้ำงวดไปสักพักหนึงพี่น้องอย่าลืมคนเด้อหม้อฮ้อนไว้พี่น้อง คั่วแผ่นเอาจี้เห็ดเอาเนาะพี่น้องคั่วให้มันน้ำแห้งๆไปเลย โอ้โหเห็ดกระเด็นพี่น้อง ข้างขวานี่ใครแน่แต่เช็ดก้นกับเขียนหนังสือกับตัดกรรไกรเด้อพี่น้อง บ่ได้เรื่อง เห็ดบ่ต้องอิหยังมากมายเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเห็ดไม่ต้องอะไรมากมายเห็ดของบ่มีเลือดบ่มียางดอกพี่น้อง พู้นล่ะมันก็เริ่มเดือดพักๆๆๆๆๆแล้วไปรอให้น้ำมันงวดลงจักหน่อยพี่น้อง แห้งแล้วพี่น้องจ๋าแห้งแล้ว เห็ดก็สุกพอดี แห้งเอาเห็ดก็สุกพอได้ คือจั่งเรากี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าหั้งมาใช้รวนเอากี่จักยามใดสินี่เนาะพี่น้องจ๋า นี่แห้งแล้ว เอาอีกจักหน่อยก่อน คนบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะมันบ่คือกระทะอันเตาแก๊สบ้านเรามันล็อกอยู่อันนี้มันมื่นตะหลายตะหลายอยู่ ผัดปานใดคนปานใดก็อันคุบเอาแต่กระทะพี่น้องเอ้ย อ่า เสร็จแล้วตัวบัดนี้ เสร็จแล้วมาบัดนี้เราก็สิมาวิธีปรุง พี่น้องบัดนี้ก็มาถึงการใส่ผงนัวพี่น้อง ผงนัวใส่เข้าไปอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเพราะว่าเห็ดเพิ่นหวานเพิ่นเลี่ยนอยู่แล้วเนาะเนาะ ใส่พอฟังค่ะบ่พอก็จั่งค่อยเติมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวคั่วคั่วเองจ้า ใส่เข้าไปมักน้อยมักแขนมักยำน้อยยำหลายก็ใส่พี่น้อง ข้าวคั่วแล้วก็ ตามด้วยพริก พริกนี่เอาจักจวดๆนี่เนาะพี่น้อง เอาช้อนหนึ่งโอ้ยข้าวก็สุก ใส่เข้าไป มันต้องเผ็ดเผ็ดเอา นี่ ให้เขาเจ้ากิน เขาเจ้าซิมแล้วก็ ขาดไม่ได้คือ น้ำปลา ขออนุญาตปิดก่อนเด้อพี่น้องเพิ่นอยากไล่ น้ำปลากะกะเอาเด้อพี่น้องกะเอาอย่าใส่หลายของบ่มีเลือดบ่มีหยาง แล้วก็ บีบมะนาวลงไป ปรุงมันในหม้อนี่แหละพี่น้อง บักนาวลงไปแล้วก็ เพิ่มเพิ่มเติมบักนาวอีกจักหน่อยกันนิดนึง บักนาวอีกหน่อยนึง ใส่หลายบ่ได้มันสิส้มแห้งพี่น้อง มาบาดนี่เฮากะ เฮากะ โคเล่โคเล่ก่อนเนาะพี่น้องนี่โคเล่โคเล่ก่อน โคเลให้มันเข้าเครื่องเข้า อุ้ยหอมข้าวคั่วพี่น้อง พูดละ หอมข้าวคั่วหอมน้ำปลา ก็สิบ่เอาอันพวกหอมพวกหยังใส่พร้อมกันตอนคนพี่น้องมันสิซ้ำเนาะพี่น้องจ๋า ก็เลยเอามาใส่ตอนนี้คนอันนี้ให้เข้ากันก่อนเนาะจังค่อยมาแบ่งอันนี้ใส่ หอมหัวแดงพี่น้องจ๋าหอมหัวแดงแล้วก็ผักชี อันนี้หอมต้นหอมกับชีใบเลื่อยเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ถ้าอันนี้ปรุงเอาไว้ถ้าอันแต่งหน้าจักหน่อยหนึ่งกันนะ นี่ คนพี่น้องบัดนี้คน มีคนจับกล้องให้เฮ็ดอยู่ผู้เดียวอ่ะ มันก็สิแห้งโคโลงทีละพี่น้องเพราะว่าสาวไทยบ่มักลาบอีหยังที่มันเป็นน้ำจืดๆเนาะ เฮ็ดอันแห้งๆจังซี่ล่ะมันยังค่อยแบบว่าคือเฮาเฮ็ดต่างกินเล่นเนาะค่ะเนาะกินกับข้าวก็ได้กินเป็นกับแกล้มก็ได้เด้อพี่น้องจ๋า แต่สาวไทยนี่เฮ็ดกินให้พี่สาวเพิ่นกินเล่นเพิ่นอยากซิมมื้อนั้นพากันไปย่างเก็บเอาจนว่า ซุ่มที่เอาใส่ช่องแข็งไว้ก็เอาใส่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ให้น้องฝากน้องสาวส่วนหนึ่งเนาะอันนี้ก็ นี่แล้วโอ้ยหอมหวน หอมหอมหอม บัดที่นี่เตรียมตัว ชิม เดี๋ยวคนอีกจักหน่อยกัน บางอย่างหนึ่งก็คือจังลาบอันเขาเอิ้นหยังอัน อิหยังก็ มันคือลาบอัน ลาบหมูกรอบลาบเอ่อ น้ำตกหมู พี่น้องจ๋าเดี๋ยวสาวไทยสิซิมเบิ่งจะคำหนึ่งก่อน ซิมเนาะจ้ะนี่ซิม อันนี้ซิมเห็ดอันเห็ดเห็ดเหลืองก่อนพี่น้องคำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆคำโตๆปะนะ แซ่บบ่มีถีบสิไปเอ้ย รสชาติแบบว่า ส้มๆเผ็ดๆคือจังลาบบ้านเฮาดีๆเลยพี่น้องจ๋าเพียงแต่ว่ามันเป็นเห็ดเนาะ นี่ นี่เห็ดไข่ยูหั่นเห็ดอันการ์ตูนหรือว่าเห็ดอันอันผึ้งหวานเนาะจ้ะ อืม แซ่บ แต่ว่าถ้าใส่ส้มอีกจักหน่อยหนึ่งสิแซ่บเด้ ใส่ส้มอีกหน่อยหนึ่งแซ่บเลยล่ะ ต้องอีหยังมากมายพี่น้อง นี่ ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อย มันบ่ปานใดนี่ โซะคนบัดนี้ ก็เป็นอันว่าเอาตักใส่จานไปเสิร์ฟนางอยู่ข้างล่าง นี่ เผ็ดแท้วะ เผ็ดจุงเบยเผ็ดจุงเบย วันนี้ก็สิมาตักใส่ จานพี่น้อง นี่ เป็นอันว่าเสร็จพิธีจ้า แล้วก็ หอมก็จะสิเอาจงไว้ให้ยังเนาะ เอา ค่าเท่ากันพี่น้องจ๋าชึบ นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวสิสิให้คนชิมมากินเบิ่งบาทนี่ เดี๋ยวจะรอแป๊บนึงนะ
อื
นี่เป็นไง
ม เห็ดเผิ้ง
ลองซิมึงดู
ไปเก็บมามื้อก่อน ลองเบิ่งเห็ดเผิ้งหวานกับเห็ดมันปู หอมพี่น้องหอมข้าวคั่ว เฮ้ยแต่แซ่บนี่เห็ด
เห็นบ่ ซิมึง
แซ่บอีหลี ผู้ใดบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อ
อืมแย่งเขาเกิด
ข้อยมาสวีเดน
มาเที่ยว
กินหมายสาดไว้ มาเที่ยว
อืม อืม
แซ่บ โอ๊ย
อันนี้ไหมอันอันนี้เห็ดเห็ดเห็ดผึ้งหวาน
อันนี้ อันนั้นเป็นเห็ดเผิ้งหวานเด้อ
แม่นอืมขั่วให้มันแห้งๆแล้วแบบว่าเห็ดมัน
อืม อืม อืม
รสชาติบอกพี่น้องเพิ่นว่ามันเป็นจั่งใดเอากินเห็ดเห็ดผึ้งหวานมันเป็นหยำแบบใด
แซ่บ แซ่บ มัน มันยำกรุบๆ มันแซ่บกว่า มันคล้ายๆเห็ดเผิ้งบ้านเรานั่นล่ะ แต่ว่า มันแซ่บอะ มันแซ่บต่างกัน
มันมันหยำกรุบๆบ่
มันยำกรุบๆ แล้วมันก็หอม
อืม
อืม อืม แซ่บ
หาผักมากินกับติ
อืม อืมว่ามันสิกินข้าวความมือบัดนี้
อันกินเทิงอันเขาก็สุกแล้วเด้
อืม
เป็นกับแกล้มก็ได้กินเล่นก็ได้เด้นี่
อืม กับแกล้มก็ได้ อืมก็สิบ่เป็นขี้กระตือกซึลึกเขากินอันลาบเห็ดในดอกแหมเนาะนี่เห็ด นี่เห็ดเผิงแล้วเนี่ยเอ้ยอันนี้เห็ดอ่า
เห็ดมันปูเห็ดเหลืองอืม
เห็ดมันปูเห็ดเหลือง อืมก็สิว่าเป็นขี้กระตือกซะเลยพี่น้อง อืมแซ่บ
ใช่ปะ
เอาไปเยอะ
เห็นบ่
อืมแซ่บมันสิจัดใส่ด้วยจานหนึ่งเขาอืมสุดยอด
เอาสัน อ่ะเอาฝากพี่น้องไว้ฝากพี่น้องเพิ่งกดไลค์กดอันเลิฟช่องสาวไทยไกลบ้านหน่อยเด้อ
อืม อืมแซ่บอีหลี
อืม
ผู้ใดบ่ได้นั่นเดี๋ยวข่อยกินเพื่อก็ได้เพราะว่าข่อยได้มาเที่ยว
อืม
แค่นี้ละจ้า
บ๊ายบายที
บ๊ายบายจ้า
ไปละจ้า ฝากกดเลิฟกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้สาวไทยในเด้อจ้าเด้อเบิ่งคลิปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนกับ อัน
อืม
ผู้ซิม
เอาอีกสักคำหนึ่งอืม
ผู้แสบสมเพิ่นอยากกินอีหลีเพิ่นกินสมเพิ่นอยากกินเพิ่นเบิ่งเพิ่นกินโอ้ไปแล้วเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
อืม อืม แซ่บ
บ๊ายบายยกมือบ๊ายบายเพิ่นแน่
บ๊ายบาย
อืม